วันนี้จะมาเตือนว่าห้ามใช้กระเป๋าใบนี้เด็ดขาด ถ้าคุณไม่อยากได้ทั้งแฟชั่นแล้วก็ฟังก์ชันในใบเดียวกัน เพราะว่าใบนี้เป็นใบที่สะพายพาไปชมร้านก็คือ ดี เอ็ม แตกแตนทุกคนคือ ดี เอ็ม ถามกระเป๋าไม่มีใครถามถึงร้านฉันเลย ฉันเศร้ามากเมื่อเดือนก่อนนะคะ ก็พอให้ดู โอ โอ ที ดี น้องก็ดันฟังก์ชันดี match ได้อีกก็คือจะ complete look ไหนก็คือได้ก็คือเลิศนะคะ วัสดุของ Boston Bag เนี่ยก็จะเป็นไมโครไฟเบอร์นะก็คือเป็นวัสดุทดแทนหนังแท้ที่ข้อดีมันเลิศกว่ามากเพราะว่ากันรอยขีดข่วนมากกว่าละอองน้ำโดนเช็ดออกก็จบนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบามาก เดี๋ยวมาเปิดให้ดูด้านในดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ขอซูม detail ก่อน อันนี้คือ EZTRA Infinite แล้วก็มีซิปด้านหลัง Easy Access แบบว่าใครจะใส่มือถือบัตรรถไฟฟ้าพาสปงพาสปอร์ตตอนไป airport ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เปิดมาชึบเฮ้ย โอ้โหน้องมีช่องใส่คอมแยกมาให้ อันนี้ก็คือ MacBook สิบสาม นิ้ว และเอกสาร เอ สี่ ก็คือใส่แบบนี้ได้เลย ดูข้างนอกดูไม่ออกเลยเนาะ เพราะน้องแฟชั่นมาก มีทั้งหมดสี่สีนะคะเลิศๆมีสี Maple and Cream ที่แบบ match ง่ายลุคลูกคุณนะคะ นี่ให้ดูจึ้งๆอีกรอบ ไงมันเลิศไหมอะแล้วก็สีมอคค่านะคะ complete กับสีฟ้าน้ำตาลก็คือสวยมาก ใบนี้ก็คือเพิ่งเปิดเมื่อคืนตอนนี้ใกล้หมดแล้ว รีบกดแล้วก็สีเมเปิลนะคะ น้ำตาลอบอุ่น ส่วนใครที่ชอบสีคลาสสิก เราก็จะเชียร์ไปทางสี black นะคะ อันนี้ใช้ได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อเลยจะแต่งสีสนุก สีแบบว่าสุภาพสีแนวเท่ พุ่งตัวกดลงตะกร้าข้างใต้เลยนะคะ หรือจะไปบ้านเขียวไปบ้านส้มก็ได้เพราะว่าใบนี้มีทั้งฟังก์ชันและแฟชั่น คุณหมอพยาบาล เอ อี พนักงานออฟฟิศคือเลิศๆได้หมดนะคะ ลุย